สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ 45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลวันนี้จิ๊บน่าจะดูดวงให้กับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วนะคะ ว่าความรักในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างค่ะมาดูกันนะคะ ชาวราศีตุลมีคู่แล้ว ความรักในเดือนตุลาคมนะคะ คนที่เกิดในราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ มาดูในส่วนของภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณได้ Ace of Wands นะคะ Ace of Wands คือการเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง การปรับทัศนคติ การกลับมาคบกันใหม่ การกลับมาคุยกันใหม่ การมาคุยแล้วก็ปรับความคิดเห็นกัน แล้วเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในเดือนกันยายนเคยทำนายไว้นะ มันอาจจะไม่เกิดกับทุกคู่นะคะ แต่ว่าเคยทำนายไว้ว่าจะมีคนที่อยากหยุดพัก แล้วก็จะมีคนที่เสียใจ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนดูเหมือนจะดีขึ้นค่ะ มีการที่ปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรื่องมันก็ยังไม่ได้จบลงซะทีเดียวนะ ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรปิดบังอยู่อะ เหมือนมันมีอะไรแอบซ่อน มันยังไม่พูดความจริงต่อกัน หรือว่าไม่ได้พูดความรู้สึกต่อกันออกมาตรงๆ แล้วก็ชวนกันทะเลาะอยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่ายังชวนกันทะเลาะอยู่ จะมีปากเสียง จะมีการทะเลาะโดยใช้อารมณ์ และใช้ความรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอ่ะ มันเหมือนมีอะไรที่ไม่บอกเรา มีอะไรที่ปิดบังหรือเปล่า คบกับใครหรือเปล่า หรือว่า ทำไมไม่พูดออกมาล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคู่ก็จะไม่เหมือนกัน เป็นไปได้ทั้งปิดบังความรู้สึก หรือว่าเรื่องอื่นๆ หรือว่าเรื่องของการแอบคบกันก็ได้นะ แต่คือจะบอกว่ามันจะทะเลาะกันเรื่องนี้ ส่วนมีไม่มีนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ไพ่บทสรุปอะเป็นไพ่9ดาบนะคะ ซึ่งแปลว่าก็ยังมีความรู้สึกที่เสียใจอยู่ แล้วก็ยังรู้สึกคิดถึงคนรักแทบขาดใจ บอกได้เลยว่าก็เสียใจด้วย คิดถึงเขาด้วย มันผสมกันไปหมด มันรู้สึกเศร้า มันรู้สึกเหมือนอกหัก แต่ก็เสียใจมากกว่า แล้วก็คิดถึงเขาด้วย แล้วก็พยายามที่จะทำงานค่ะ ต่างฝ่ายต่างทำงานแล้วก็เอาเวลาไปสนใจเรื่องงาน เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งในเดือนนี้นะชาวราศีตุลคือคุณได้เริ่มต้นกันใหม่คุยกันใหม่ปรับทัศนคติกันใหม่แล้วให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงเพราะเกิดจากการระแวงสงสัยว่ามีใครอะไรปิดบังหรือเปล่าว่าคนใดคนหนึ่งอาจจะปิดบังเรื่องราวอะไรหรือเปล่าหรือไม่พูดอะไรความจริงออกมาปิดบังอยู่ทำไมอะไรแบบนี้เนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันจะทำให้ทะเลาะกันนะคะแล้วพอมันทะเลาะกันเสร็จคนที่เสียใจก็อาจจะเป็นเรานะชาวราศีตุลคือก็รักเขาอะแล้วก็มาเสียใจแล้วก็คิดถึงเขาเพราะว่าทะเลาะกันอีกเพราะฉะนั้นเรื่องของการเคลือบแคลงสงสัยรู้แล้วว่ามันจะนำพาไปสู่การทะเลาะกันก็อย่าเพิ่งไปสงสัยหรือแสดงออกอะไรดีกว่านะคะใจเย็นๆไว้ก่อนอะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่ของคนที่เป็นคู่ของคุณล่ะเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนตุลาคมนะคะคู่ของชาวราศีตุลเขารู้สึกว่าช่วงนี้ขัดแย้งกันบ่อยจังเลย ไพ่แห่งการขัดแย้งผ้าไม้เท้าคือการขัดแย้งกันจริงๆคิดไม่เหมือนกันทำอะไรไม่เหมือนกันคิดไม่ตรงกันเลยนี่คือความรู้สึกของเขาทำไมช่วงนี้ขัดแย้งจังเลยและเรื่องที่ขัดแย้งมักจะเป็นเรื่องของบุคคลอื่น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราสองคนเลยเป็นบุคคลที่3เป็นบุคคลอื่นๆซึ่งบุคคลที่3เนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นชู้สาวก็ได้เป็นคนอื่นที่เข้ามาเป็นมือที่3ก็ได้นะหรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือคนอื่นๆที่ไม่ใช่เราสองคนถือเป็นบุคคลที่3หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องมาขัดแย้งกันเพราะคนอื่นด้วยเขาก็เลยทำตัวเฉยๆใส่เราบอกเลยเขาทำตัวเป็นเฉยเหมือนนักบวชไม่มีอารมณ์ร่วมนิ่งห่างๆเฉยๆใส่เราเลยนะในเดือนตุลาคมเขาก็เลยทำแบบนี้แต่ถ้าถามขึ้นมาเมื่อไหร่หรือว่าไปพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ขัดแย้งกันเขาจะดุขึ้นมาแล้วเขาก็จะไม่ยอมแล้วเขาก็จะแบบสู้สุดฤทธิ์ยอมหักไม่ยอมงอถ้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะรอดูว่าคุณจะทำยังไงต่อไปเขารอดูนะเขาไม่ได้หายไปไหนเขาก็เฉยๆแล้วก็รอดูว่าคุณจะทำยังไงต่อไปในเมื่อมันเกิดแบบนี้แล้วเขารอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วตัวคุณเองล่ะคะจะคิดอย่างไรทำอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างตัวคุณเองอะเศร้ากับตัวเองมาพักหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองยืนได้ตัวเองอยู่ได้ในระดับหนึ่งจิตใจเข้มแข็งแต่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่และยังรู้สึก ถึงความอกหักเสียใจทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังรู้สึกอยู่เลยนะคะอย่างที่บอกไปในไพ่ชุดแรกอะคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าหรือว่าความรักมันจะไปต่อไม่ได้ คุณไม่เริ่มไม่แน่ใจอะไพ่ The Moon คุมเรื่องนี้ไว้ทั้งหมดคุณเริ่มไม่แน่ใจว่า เราจะยังรักกันอยู่ได้ไหมนี่คือความรู้สึกของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนะแต่ท้ายที่สุดบทสรุปคุณยังอยากปรับความเข้าใจกับเขาอยู่นะยังได้ไพ่ใบนี้อยู่นะคะ Temperance คือการปรับปรุงตัวการปรับความเข้าใจการง้อขอคืนดีการเชื่อว่าคุณยังรักแฟนคุณอยู่มากและแฟนคุณเองอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนอกไปจากทำไมต้องมาขัดแย้งกันด้วยเรื่องของคนอื่นด้วยนี่คือความรู้สึกของเขานะชาวราศีตุลถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆแต่ละคนมันจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยไม่เท่ากันนะคะในแต่ละคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆสาเหตุคือการระแวงบุคคล การระแวงเกี่ยวกับเรื่องบุคคลอื่น การระแวงสงสัยแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับบุคคลอื่นทั้งหมดที่ทำให้เราทะเลาะกันแล้วก็เสียใจเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะคะในเดือนตุลาคมเรื่องของคนอื่นๆไม่ต้องเอามาเป็นหัวข้อในการคุยกันให้รู้สึกเสียใจรู้อย่างนี้แล้วป้องกันไว้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นหรือจากหนักเป็นเบาก็ยังดีนะโอเคงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำชาวราศีตุลเกี่ยวกับความรักว่าอย่างไรบ้างนะคะในเดือนตุลาคมไพ่บอกแบบนี้ค่ะคุณเองก็เริ่มเข้มแข็งแล้วนะเกี่ยวกับความรักเข้มแข็งในจิตใจอยู่แล้วก็คุณจะต้องแสดงออกให้เขารู้มากๆว่าคุณมีความรักความบริสุทธิ์ใจถ้าต่างฝ่ายต่างแสดงออกถึงความรักความบริสุทธิ์ใจด้วยกันทั้งคู่มันจะดีกว่านี้แล้วก็มีเรื่อง The Devil เห็นไหมคุณอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่คิดซับซ้อนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการผิดศีลธรรมการนอกใจอยู่ตลอดเวลามันก็เลยส่งผลให้เป็นแบบนี้ให้คุณเปลี่ยนเป็น แสดงความจริงใจให้กันจะดีกว่า แล้วเก็บความหงุดหงิดไว้ในใจอย่าเอามันออกมาและถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆหรือคุณมั่นใจแล้วคุณค่อยเด็ดขาดไปทีเดียวอันนี้คือคำแนะนำของไพ่นะถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องทำอะไร <laughs> ให้แสดงความบริสุทธิ์ใจและความรักต่อไปแต่ถ้าหากว่ามันใช่จริงๆหรือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่อยเด็ดขาดทีเดียวจะดีกว่านะดีกว่ามานั่งหงุดหงิดกันแล้วก็เสียเวลาไพ่บอกแบบนี้นะคะอะชาวราศีตุลถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับคุณจริงๆในเดือนตุลาคมก็ให้ใจเย็นๆก่อนนะคะให้ดูก่อนว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นช่วงของดวงด้วยแหละว่ามันจะต้องระแวงกันในช่วงนี้ยังไงก็ตามขอให้ผ่านไปได้ทุกๆปัญหานะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้จิ๊บขอบคุณค่ะ